สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของยอดเงิน TrueMoney Wallet นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับจากการถอนเงินไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็ได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แล้วนะในวันที่ สิบสอง มีนาคมนั่นเองนะครับเวลาก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีอันนี้เป็นยอดล่าสุดที่ได้รับมาเลยนะครับการจ่ายเงินก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะใครสนใจในการทำเงิน TrueMoney Wallet ดูได้ในคลิปฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของช่องทางการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถทำการถอนเงินได้นะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์การถอนเงินเนี่ยผมได้ทำคลิปการถอนไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับได้ลงรีวิวการถอนไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้รับเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet เรียบร้อยละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองใครสนใจในการทำเงินดูได้ในคลิปฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับเพื่อนๆที่ต้องการดาวน์โหลดแอปไปใช้งานในการทำเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับบนมือถือ Android iOS เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดแอปได้นะตัวแอปนะครับผมก็ให้เราเนี่ยพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะมีทั้งรูปและก็ชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยใช้งานเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นทำเงิน TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับในการทำเงินตรงนี้เนี่ยทำเงินฟรีสมัครฟรีดาวน์โหลดฟรีนั่นเองนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายหรือว่าเรียกเก็บเงินใดๆนะใครต้องการดาวน์โหลดพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับสำหรับตัวคอมพิวเตอร์นะครับผมก็สามารถกดลิงก์สมัครได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การสมัครไว้ให้นะครับเอาโอเคนะครับผมสำหรับการใช้งานนะครับผมขอใช้งานผ่านตัวเว็บไซต์หรือว่าตัว Google แล้วกันเนาะเพราะว่าผมไม่ได้ดาวน์โหลดแอปไว้นะครับการใช้งานเนี่ยผมจะใช้งานบน Google ส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปให้เปลืองพื้นที่ความจำในมือถือนะครับเราสามารถใช้งานผ่านตัว Google หรือว่า Face ในส่วนของเว็บไซต์ของเขาได้นะครับการสมัครผ่านเว็บไซต์นะครับผมก็พิมพ์ชื่อผ่านใน Google ได้เลยตามชื่อนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะดูตามคลิปวิธีการสมัครด้านล่างคลิปนี้ได้เลยผมมีคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราเคยสมัครใช้งานแล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้นะเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆคนอื่นนะครับต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินจากตัว Yimresearch กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรในการสร้างรายได้ TrueMoney Wallet ต้องบอกก่อนว่าตัว Yimresearch เนี่ยเป็นการทำเงินจากการหาในส่วนของคะแนนตัวคะแนนเนี่ยมีสองวิธีในการทำหนึ่งเลยคือการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามในการกรอกข้อมูลต่างๆตอบข้อมูลต่างๆเนาะเราจะได้ค่าตอบแทนเป็นในส่วนของคะแนนนะครับวิธีที่สองที่เราจะได้รับคะแนนก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในการรับคะแนนตรงนี้เนี่ยเราจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็สามารถทำการถอนเงินได้ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ได้บังคับในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับการหาคะแนนนะครับให้เรามากดที่สามขีดตรงรูปกระดิ่งด้านบนขวามือนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรามากดที่หัวข้อนะครับคำว่าแบบสำรวจนะครับตรงนี้เลยอันที่สามกับเออันที่สองกับอันที่สามเนาะกดเข้าไปได้พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีหัวข้อแบบสำรวจขึ้นมาให้เราดูนะครับแบบสำรวจเฉพาะกลุ่มนะครับระยะเวลาสำรวจนะครับเขาก็จะบอกตามนี้เลยวิธีการทำนะครับก็ให้เรากดตรงคำว่าทำแบบสำรวจตรงนี้นะครับหนึ่งถึง สี่สิบ คะแนนนะครับใช้เวลาศูนย์นาทีเนาะแล้วก็ดูตรงนี้ได้ว่าแบบสำรวจเนี้ยมันได้รับค่าตอบแทนเท่าไหร่แล้วก็ทำตามแบบสำรวจได้เลยก็ให้เรากดเข้าไปตอบข้อมูลนะครับในการทำทำจบรับในส่วนของคะแนนได้ก็อยู่ที่เราเองว่าเราเนี่ยทำตรงตามข้อมูลที่เขาต้องการหรือเปล่าจะได้รับคะแนนเท่าไหร่ก็อยู่ที่การตอบข้อมูลของเราได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้นะทำเองแล้วก็ถอนเองได้เลยอันนี้เราต้องพยายามทำนิดนึงเพราะว่ามันเป็นการตอบข้อมูลนะครับโดยเราจะต้องอ่านทุกหัวข้อแล้วก็ค่อยเลือกช้อยในการตอบนะครับเราไม่สามารถตอบแบบมั่วๆได้นะครับเพราะว่าเราตอบมั่วโอกาสที่เราจะได้รับคะแนนเต็มๆเลยเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากนะครับสมมุติว่า หนึ่งถึงหกสิบ คะแนนเราเข้าไปตอบปุ๊บปุ๊บปุ๊บตอบโดยที่ไม่อ่านเลยเนี่ยมันก็จะอาจจะได้รับแค่หนึ่งคะแนนสองคะแนนก็แล้วแต่การตอบข้อมูลของเรานะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำตามหัวข้อแบบสำรวจตรงนี้ได้เลยเขามีให้เราเลือกทำตามนี้นะครับต่อมานะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้นะครับที่เดิมเลยนะตรงสามขีดนะครับมันก็จะมีรายละเอียดของเมนูต่างๆนะครับแล้วก็สามารถเลื่อนเข้าไปดูได้นะครับว่าเราจะดูเมนูไหนการแลกรางวัลของรางวัลมีอะไรบ้างแล้วก็สามารถกดดูได้เหมือนกันนะครับของรางวัลตรงนี้เนี่ยก็มีทั้งการบริจาคนะครับผมเข้ามูลนิธินะครับตั้งแต่ แปดสิบถึงสามร้อย บาทใครต้องการทำบุญหรือว่าบริจาคก็กดบริจาคตรงนี้ได้นะครับต่อมาการแลกรางวัล True Money Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นที่ เก้าสิบ บาทนะครับใช้เพียง สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนในการแลกเงินนะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช้ เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน สามร้อย บาทเนี่ยใช้ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับอันนี้เนี่ยก็อยู่ที่รายการที่เราต้องการแลกรางวัลได้เลยไม่ได้จำกัดและก็ไม่ได้บังคับนะครับหนึ่งวันคุณจะทำการแลกกี่ครั้งก็ได้นะครับอย่างเช่นคุณมียอดเงินนะครับมากกว่าสามร้อยบาทอย่างเช่นคุณมี หนึ่งพัน คุณอยากจะแลกเงินเก้าร้อยบาทคุณก็สามารถแลกได้เลยสามรอบนะครับรอบในการแลกเงินรางวัลเนี่ยเขาจะนับเป็นช่วงสัปดาห์นะครับอย่างเช่นวันนี้เป็นวันพุธที่สิบสามนะวันพุธที่สิบสามที่ผมได้รับเงินเข้ามาเนี่ยถ้าเราแลกในวันนี้เนี่ยเขาก็จะทำการนับนะครับในจันทร์ถึงศุกร์ในสัปดาห์นี้เงินเนี่ยจะเข้าในสัปดาห์ถัดไปอย่างเช่นสัปดาห์ก่อนที่ผมแลกเนี่ยผมแลกก่อนนะครับแลกก่อนที่จะข้ามสัปดาห์เนาะผมก็ได้รับเงินในวันอังคารนะครับก็ไม่เกินเจ็ดวันเงินเข้าที่บัญชี True Money Wallet ของเราโดยตรงแน่นอนเพราะว่าตอนที่เราแลกเงินเนี่ยเขาจะให้เรากรอกเบอร์ Wallet ในการรับเงินเขาก็จะทำการโอนเงินเข้า Wallet ให้เราโดยตรงเลยนะครับอันนี้คือการแลกเงินรางวัลนะส่วนของรางวัลอื่นๆเราก็สามารถแลกได้ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ นะครับ Shopee Pay นะครับนี่เราก็มาดูได้นะครับ Shopee Mall Lazada นะครับสามารถเลือกรางวัลได้เลยส่วนรายการอื่นๆเมนูอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้เพราะว่าอันไหนที่เราทำได้เนี่ยก็จะมีแค่การทำแบบสำรวจตรงนี้และก็การเชิญเพื่อนนะครับสมัครสมาชิกเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ได้ตามความถนัดของตัวเราเองต่อมานะครับเรามาดูที่การแลกของรางวัลสำหรับการแลกของรางวัลเนี่ยหลายๆคนเนี่ยกลัวที่จะกลัวข้อมูลของเราที่เรากรอกไปเนี่ยไม่ปลอดภัยอันนี้ก็ไม่แนะนำสำหรับคนที่กลัวข้อมูลตรงนี้นะครับการแจ้งเตือนจากการแลกของรางวัลของทางเว็บไซต์หรือว่าทางแอปเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้การแลกของรางวัลนะครับจะต้องอัปโหลดภาพบัตรประชาชนด้วยนะครับถ้าเราเป็นการแลกครั้งแรกนะครับจะต้องเห็นเลขบัตรที่ชัดเจนเพื่อใช้แทนรหัสในการแลกของรางวัลครั้งต่อไปนะครับการอัปโหลดนะครับบัตรประชาชนเพื่อนะครับหนึ่งกำจัดบัญชีปลอมที่ใช้ในการโกงระบบสองนะครับเพื่อจัดการทำภาษี เมื่อมีการเริ่มใช้งานพร้อมเพย์หรือเมื่อสามพาสามพากรนะครับเรียกตรวจนะครับตรงนี้เราก็ต้องกรอกนะกากบาทปิดไปนะครับเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็ให้เรากรอกข้อมูลนะครับหนึ่งคือการใส่รหัสยืนยันในการเข้าสู่ระบบวันเดือนปีเกิดนะครับหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักกรอกทั้งหมดทั้งสามช่องนี้ได้เลยถามว่าไม่กรอกข้อมูลได้ไหมในการแลกรางวัลไม่ได้นะครับถ้าเราไม่กรอกข้อมูลเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าแลกในส่วนของรางวัลได้เลยนะครับเพราะว่าเราต้องกรอกข้อมูลนะครับในการเข้ามาในส่วนของการเลือกรางวัลนะนะครับมันเป็นระบบของทางแอปนะครับเราจะต้องกรอกข้อมูลเพื่อที่จะยืนยันการแลกรางวัลนั่นเองถ้าเราไม่ต้องการกรอกข้อมูลเราก็ไม่สามารถแลกได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับต้องกรอกข้อมูลทุกครั้งในการเข้ามาแลกรางวัลนะครับแล้วก็มาเลือกที่ True Money Wallet นะครับเลือกรายการที่เราต้องการถอนเงินตามคะแนนที่เรามีเก้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อยนะผมได้แลกไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับใส่เบอร์ wallet ตรงนี้เพื่อที่จะใช้ในการรับรางวัลนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราลงไปทั้งสิบตัวเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไปนะประมาณนี้กดติ๊กถูกนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับแค่นั้นเลยนะครับในการแลกรางวัลแล้วก็รอเงินเข้า True Money Wallet อย่างเดียวได้เลยก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตนะครับในส่วนของตัว Yimresearch การใช้งานทั้งหมดก็เป็นการทำแบบสำรวจทั้งหมดเลยเงินรางวัลที่ได้รับมานะครับก็เปิดให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปและหนึ่งร้อยห้าสิบบาทยังจ่ายปกติเหมือนเดิมเลยนะสำหรับตัว Yimresearch นะครับใครสนใจก็ลองไปสมัครเล่นดูทำเงินดูได้ทำเงินฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์สิ่งสำคัญเลยไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ